ครับสวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ถนนเอเชียนะครับ จะเข้าไปในเมือง สงขลาพัทลุงนะครับ ก็เดี๋ยวมีบายพาสนะครับบายพาสก็คือไม่ต้องเข้า บริเวณสี่แยกนะครับแล้วก็ยูเทิร์นทางมิตซูบิชินะครับ นี่นะฮะ มาถึง นะครับก่อนถึงหัวโค้งนะครับขึ้นสะพานนะครับของสะพานของพัทลุงนะครับ เราก็ไม่เข้าไปเราก็ให้ยูเทิร์นนะครับตรง ศูนย์มิตซูบิชินะครับ แล้วก็ไปถนนตัดใหม่นะครับที่กำลังสร้างเสร็จแล้วนะครับ จากตัดใหม่นี้ครับจากสายเก่านะครับไปถึง หาดลำปำได้เลยนะครับนี่ครับมิตซูบิชิโค้งนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวไปถนนสายเก่าของพัทลุงนะครับ ถือว่ามันก็ใกล้กว่าแล้วก็มันก็ เร็วกว่านะครับดีกว่าไปแถว บริเวณนั้นนะครับมันบริเวณที่ในเมืองมันจะทำให้ ไฟแดงครับ traffic light ครับเยอะแยะ นะครับ เนี่ยฮะเลี้ยว ซ้ายด้านนี้เลยนะไปสายเก่านะครับ พอเส้นสายเก่าจะมีถนนตัดใหม่นะครับ ตัดเสร็จแล้วนะ ประมาณ5 กิโลนะครับ ถึงถนนตัดใหม่ บริเวณสายเก่านะพยายามทำอัปเดตถนนด้วยนะให้เป็น4เลนนะครับตอนนี้เป็น2เลนอยู่นะครับขณะนี้ ในมีการทำข้างทางจะมีรถเครื่องจักรนะครับต่างๆเครื่องจักรกลนะครับ ก็เป็นถนนนะครับสายเก่าสมัยก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีถนนเอเชียขึ้นมาตัดนะครับ ก็อัปเดตถนนด้วยนะครับ ของเส้นสายเก่าของพัทลุงนะครับ ออกไปถนนเอเชียนะครับ ก็เริ่มสตาร์ทอยู่นะครับเคลียร์ด้านซ้ายด้านขวานะครับ เพื่อที่จะอัปเกรดเป็น4เลนนะฮะ เพื่อให้ match กับเส้นทางที่ตัดจัดแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็วันที่24นะครับ24 กุมภาพันธ์ 2559 นะครับ เครื่องจักรกำลังทำงานอยู่นะครับ ก็จะเริ่มมาต่อยอดกับตรง4เลนนี้นะครับ เห็นเรื่องครับ4เลนเนี่ย2เลนกลายเป็น4เลนนะครับไปถึงทางเข้าเมื่อกี้นะครับ เอาละครับข้างหน้าจะเป็นสามแยกนะครับ ถ้าเราตรงไปครับไปเจอ ในเมืองเส้นใหญ่ๆที่มันมีไฟแดงเยอะรถเยอะนะครับ ก็จะมี แถวขนส่งนะครับเราไม่ไปครับเราไปทางนี้นะ ทางถนนตัดใหม่ ไฟแดงแล้วนะไฟเขียวนะครับเขาเรียกว่าถนนนะครับอะไรเนี่ยมโนรานะครับ สร้างชื่อใหม่นะครับเป็นชื่อพัทลุงไปเลยนะอันนี้ครับถนนเนี่ยชื่อมันมีอยู่แล้วครับที่โค้งนั่นเลยครับ ถนนมโนรานะครับกรมทางหลวงชนบทในการสร้างนะครับ ปั่นจักรยานได้ดีนะแถวนี้นะครับ ก็ถือว่าถนนตรงนี้ครับอัปเดตเสร็จแล้วนะครับเฉพาะถนนมโนราพัทลุงนะครับเป็นบายพาสนะครับทำคอนกรีตอย่างดีนะครับเสริมใยเหล็กนะครับ ถ้าตรงไป11กิโลนะครับถึง ลำปำนะครับลำปำเป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แห่งใหม่ ยาวนานของพัทลุงนะครับก็ไปทะเลน้อยได้ด้วยครับแล้วก็ เห็นได้ว่าเส้นนี้ครับรถน้อยนะครับแต่ว่าโอเคนะมันจะไปได้เร็วกว่าเส้นที่เป็น เส้นหลักของในพัทลุงนะครับจะมีรถเยอะแยะ นะครับเลี้ยวซ้ายสี่แยกนี้ครับไปศูนย์ราชการนะ เราไม่ไปนะครับเราไปตรงไป มันจะได้เร็วขึ้นนะครับจะมีสี่แยกบ่อยๆนะครับที่นี่ ตัดกันเป็นถนนใหญ่เลยนะครับ เป็นการอัปเกรดถนนของพัทลุงนะครับก็มีการกระจายรายได้กระจาย บ้านเมืองที่อยู่ในเมืองแออัดออกมาข้างนอกครับเห็นได้ว่าบริเวณนี้ก็มีการสร้างบ้านต่างๆนะครับทาวน์เฮาส์ต่างๆหมู่บ้านต่างๆ นะครับ ก็ถือว่า มีความเจริญก้าวหน้าของอำเภอเมืองพัทลุงนะครับ เอานะก็ พอไฟแดงเสร็จแล้วก็ไฟเขียวนะครับก็30วินะครับที่ออกจาก บริเวณนี้นะครับก็ไปอีกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหมู่บ้านจัดสรรเยอะแยะนะครับถนนตัดใหม่ถนนมโนรานะครับพัทลุง มีพ่อค้า แม่ค้ากันเยอะแยะนะครับหมู่บ้านจัดสรรก็ถือว่านะครับเจริญแล้วนะครับ ออกมาข้างนอก ก็ยังมีดินว่างเยอะแยะนะที่เราต้องการบูรณาการต่างๆนะครับ นะครับว่า ป้ายก็มีนะครับ ก็โอเคนะครับอย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณ Plus ด้วยนะครับ ทางเข้าทางลัดแล้วก็ทางอัปเดตถนนนะครับถนนมโนรานะครับมโนราของพัทลุงนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe Google Plus ด้วยนะครับ เขาที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับเห็นไหมก็คือเขาทะลุนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมไปท่องเที่ยวพัทลุงด้วยนะครับขอบคุณครับ